สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้นะครับมาอยู่ กับผมเช่นเคยนะครับสำหรับสาระเรื่องพืชเนาะวันนี้จะพาพี่น้องไปรู้จักพืชชนิดหนึ่งนะครับอยู่รอบตัวเราเองนะครับ อ่าเป็นพืชและเป็นผัก อ่าชั้นดีเลยนะครับคนจะชอบนำไปนึ่งปลาเนาะไปดูกันผักอันนี้คือผักอะไรแต่สรรพคุณทางยามีเยอะมากเลยนะครับห้ามมองข้ามเป็นเด็ดขาดนะครับไปดูกันเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ
นี่เลยนะครับ คนทุกส่วนมากนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะรู้จักต้นนี้ดีนะครับต้นนี้คือต้นผักแคนะครับหรือต้นแคดอกแคนะครับ นี่เลยส่วนมากนะจะมีชื่อท้องถิ่นนะครับจะมีชื่อว่าแคขาวนะครับแคแดงแคดอกขาวนะครับ คอกแคแดงนะครับ แคดอกแดงนะครับอะไรประมาณนี้นะแคบ้านแคต้นนะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับภาคกลางจะเรียกแคแกงอะไรนะ นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จัก ดอกแคกันก่อนนะครับต้นแคเนาะว่ามีถิ่นกำเนิดมาจาก จังหวัดอะไรมาจากประเทศอะไรจากที่ไหนนะครับ เชื่อกันว่านะจะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับโดยจัดเป็นไม้นะยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับแต่กิ่งก้านสาขามากไม่เป็นระเบียบ เรียบเรียงดีนะครับเขาเชื่อกันว่ามาจากอินเดียนะครับพี่น้อง ผมก็ว่าตามเขาไปอย่างนั้นนะครับมาดูนะครับประโยชน์ของดอกแคนะครับประโยชน์ของเขาเนาะสามารถนะนำมาทำแกงแคนะครับทำประกอบอาหารเลยดอกของเขานะครับรวมถึงผลดอก และอ่า อะไรล่ะยอดของเขานะครับยอดของเขาเนาะสามารถทำอาหารได้หลายชนิดมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือนะประโยชน์ของดอกแคนะครับมาดูสรรพคุณทางยาของดอกแคกันนะครับ มาดูยอดแคก่อนนะครับยอดอ่อนนะอุดมไปด้วยวิตามินนะครับซึ่งมีส่วนช่วยต่อต้าน ยับยั้งเชื้อมะเร็งได้นะครับยับยั้งมะเร็งได้เลยนะครับเพราะมีสารที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการก่อกลายพันธุ์ของเซลล์เราได้นะครับเซลล์เรานะครับก่อนที่จะเป็นมะเร็งได้นะมันต้องมีการกลายพันธุ์เสียก่อนเหมือนซอมบี้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จะช่วยยับยั้งได้นะครับสามารถนะครับช่วยลดความเสี่ยงของการ เกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับดอกและยอดอ่อนเนาะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราได้ดีด้วยนะครับช่วยป้องกันและรักษาอาการโรคหวัดได้นะครับอันนี้ในกรณีดอกของเขาเนาะใครที่ชอบ อ่านำดอกของเขามาลวกน้ำร้อนนะลวกอ่าแล้วก็จิ้มกับน้ำ พริกหรือนะครับเจียวปลาทูนะอันนี้อร่อยดีผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ย้ำนะครับว่ากินบ่อยๆกินทุกวันยิ่งดีนะครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีด้วยนะครับช่วยป้องกันและ รักษาอาการหวัดนี่แหละครับ อันที่ผมพูดให้พี่น้องฟังข้างต้นเลยนะครับ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกายได้ดีนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ อันนี้ในกรณีนะครับ ใบของเขานะ ใบสดนะ ใบสดเนาะสามารถนำมา ลวกน้ำร้อนเรากินได้นะครับ ช่วยแก้หวัดแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีด้วยนะครับ ช่วยเรื่องความจำด้วยนะครับ ช่วยคุมธาตุในร่างกายนะครับ ส่วนเปลือกลำต้นเนาะจะมีสรรพคุณช่วยคุมธาตุในร่างกายได้ดีนะครับ ป้องกันการเกิดเนื้องอกได้ดีนะครับ บรรเทาอาการไข้นะปวดโลหิตจางนะครับ ไข้ปวด และโลหิตจางนะครับ ด้วยการใช้ฝักแคสด ยี่สิบ กรัมนะครับนำมาเคี้ยวกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะ กรองเอาฝักออกนะครับ นำมาดื่มก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมงในช่วงเช้านะ และเย็นนะครับ และก่อนนอนได้นะครับ จะช่วยนะครับในการนะครับบำรุงโลหิตของเราได้ดีนะครับ ใครที่เป็นโรคโลหิตจางนะครับ ช่วยบำรุงรักษาสายตาได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจาก ใบของเขานะครับ หรือแม้กระทั่งในลำต้นของเขาเนี่ยแหละครับ มีเบต้าแคโรทีนนะครับที่นะครับร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้นะครับ ดอกหรือยอดแคนะครับ หรือนะครับ ผลอ่อนของเขานะครับ ช่วยแก้โรคตาบอดตอนกลางคืนได้นะครับ โดยการใช้ใบสด ยี่สิบ กรัมนะครับ เทน้ำเดือด หนึ่ง ลิตรนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ แล้วกรองเอาใบแคออกนะ นำมาดื่มแก้อาการนะครับ นี่เลยนะ เป็นช่วย เราได้เยอะเลยนะครับ สมุนไพรนะครับ ร่างกายของเรานะครับ ทุกวันนี้สารพิษยิ่งเยอะนะครับ ให้ นิยมมานะครับ รับประทานผัก ที่เราปลูกเองจะดีกว่านะครับ จะช่วยนะครับบำรุงร่างกายได้ดีนะครับ ช่วยบำรุงและเสริมสร้างกระดูกและฟันนะครับ สำหรับใครที่ฟันผุฟันอะไรนะครับ เนื่องจากอุดมไปด้วยนะครับ แคลเซียมและฟอสฟอรัสดีนะครับ นั้นนี้ในกรณีดอกและยอดของเขานะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนะสรรพคุณทางยาของดอกแคนะ มันมีเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ผมเอาแค่ส่วนหนึ่งสรรพคุณของเขานะครับ มา พูดให้พี่น้องได้ฟังได้รู้จักว่าสรรพคุณเบื้องต้นของเขามันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนอีกทางหนึ่งนะครับ จะช่วยแก้อาการปวดและหนักศีรษะได้นะสำหรับใครที่ปวดหนักศีรษะนะครับ ด้วยการนะครับใช้น้ำคั้นที่ได้จากดอกและใบแคนะครับนำมาสูดเข้าจมูกเพื่อช่วยบรรเทาอาการนะครับ นี่เลยนะ มันดีอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ฝากฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ